มาเบิ่งรถไฟเด้อจ้า มื้อนี้โรงเรียนน้องข้าวหอมก็สิอยู่ตรงข้ามกับสถานีรถไฟเลยเด้อจ้า อันนี้ก็สิเป็นหัวรถไฟสมัยก่อนเด้อจ้า เพิ่นเอามาเฮ็ดไว้เป็นพิพิธภัณฑ์ให้คนมาถ่ายรูปเนาะจ้า อยู่หน้าสถานีจ้า ก็สิเป็นสถานีรถไฟนครราชสีมาค่ะ เข้ามาข้างในก็สิเป็นอั่นหม้องให้ผู้โดยสารนั่งท่าขึ้นรถเด้อจ้า รถไฟมาพอดีจ้า ยามเช้าเช้า อันนี้รถไฟผู้โดยสารเด้อจ้า เข้ามาตอนประมาณแปดโมงก็สิมีนักเรียน มีผู้ข้าราชการหยังเพิ่นนั่งมานำเนาะจ้า มาเฮ็ดงาน มาเรียนหนังสือ นั่งมาตั้งแต่พู้นล่ะจ้า สีคิ้วตั้งแต่ปาก